วนมือให้โดนให้ผ่านนึกออกนะโอเคครับหลังจากนี้ครับเสร็จแล้วต่อด้วย หลังจากพอปึ้มปึ้มปึ้มนะครับทำอย่างนี้ครับ
ข้างไหนข้างเดียว
แอนโอ้โหกลาง
แอนกลาง
อย่างนี้นะครับครูปิ๊งทำลงให้ดูครับ1 2 3ไป bye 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 ตึงตึง
แอนกลาง
ใช่ครับจริงๆมันเหมือน
ท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งเอ็มทำท่าอะไรหนึ่ง
5 6 7 8 1 โพส2 3 4เร็ว5 6 7 8โอเคเอาใหม่
1
2คน5 6 7
1 2 3 4งั้นเอ็มต้องขึ้นเลย
7
4 5
1 2 3 4
1
5 6 7 8
5 6
1 2 3 4
เปลี่ยนข้างนี้ด้วยกำลังดีละจะดีละ พออันนี้ พอเอ็มขึ้นพอเปลี่ยนนี้แขนนี้มันอยู่เฉยไปอาจจะลูบเปลี่ยน position อะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ลูก ฮะลองดูนะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ดี ฮะสองคนนี้ค่ะ
8ขอขา
วันนี้ได้ยัง
5 6 7 8 มา5 6เดี๋ยวนับให้5 6 7 8 1 2 3 4 and 5 6 7
8หมอลี่ต้องพอสองใช่ไหมคะแล้วหมอลี่จะลงใช่ไหม
7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 and 5
เมื่อกี้โอเค
8
ใหม่นะ5 6 7 8 1 2 3 4 5ต้อง5เลยต้องไม่รอเท่ากับว่า2 4 5 เข้าใจไหมเอาใหม่นะ
3
5 6 7 8 1 2 3 4
8ขาชิดนะ
โฮ3แบบ1 2โฮ3ลง4 5
เนี่ยไม่ไปได้
5 6 7 8 1 2 3 4เร็ว5 6 5ต้องขึ้นเร็ว
ดีมาก
5ต้องขึ้นเร็ว4 5แล้ว6 7 8
1 2
เอาใหม่นะลูก5 6 7 8 1โฮ2 3 4 5 6 7 8 5พอขึ้นมา5อาจจะแค่ใกล้ๆตัวถ้าไม่มีแรง6 7 8นี้ก็ได้แขนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
3 4
หรือว่าแค่ตัว
7 8
เปลี่ยนแค่ position ก็ได้หมวยลี่ ถ้าทำแล้วเดี๋ยวเหนื่อยได้จำได้เปล่าเอานะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แต่ว่า8 8
ขาชิด
ขาใกล้ๆหน่อยนะเอ้ยแต่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ชิดลูกอย่างนี้ก็ได้อีกทีหนึ่งไม่ไว้ใจเลยหมวยลี่
5 5
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ช้าไปหน่อยใช่
ลองทำเป็น feeling ตัวเองไป
พร้อมกันทั้งหมดทุกคนขยับหน่อยลูก
มา
5
5 6 7 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ดีมากค่ะ
เฮ้ยทำไมมันยุกยิกยุกยิก
นิดนึงทุกจังหวะ
ทำไมน้ำยุกยิกยุกยิกอ่ะ
โพสทุกจังหวะ
เอาใหม่นะอีกทีนึงนะอีกทีนึงนะคะ5
แซ่บแซ่บ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8รู้แล้วน้องมุกช้า น้องมุกลืมทำ5
จักรจันทร์2 4 5 6 7 8
เท่ากับว่าหนูจะต้องทำติดกัน5ครั้งอะลูกมันจะ
6 7 8
ใช่จะมี5ท่าติดกันอันหลังอีกทีนึงนะ5 6 7 8 1 2 3 4
5 6 7 8เอาไปก่อน
เฮ้ยทำไมน้ำไม่เหมือนเพื่อน
ลอง
น้ำ fix ใหม่เลย
เดี๋ยวเวลา
น้ำ fix เลยลูกไหนท่าแรกจะทำอะไร เพราะเพื่อนๆฝั่งนี้เขา fix ท่าเลย
มา
อ่ะท่าแรกทำอะไรท่าแรกมุกกับน้ำทำอะไรลูกหนึ่งค่ะนี่ท่าที่หนึ่ง
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
ท่าที่หนึ่งห้า
ท่าที่สอง
หนึ่งท่าที่สองละคะมุกก้ม อันนั้นท่าที่สองของหนูเหรอ งั้นสองท่าค่ะ
5 6 7 8 1 2น้ำความด้วยค่ะ5 6 7 8
1 pose 2 3 pose 4โอเคแล้วก็
ค้างสี่ไว้ค้างสี่ไว้ค้างสี่ไว้
ขอ5 5 6 7 8ต่อ
ทุกคนเลยนะทำซ้อมไปด้วย
6 7 8ไป5 6
อ่ะ1 2 3 4หยุด4ไว้
หยุด4ไว้
1 2 3 4 and 5 6 7 8มุกชัดๆเร็วอีก
5
6 7 8สะโพกก็ได้ได้หมด
5 6 7
8เอาใหม่นะกบ4ไว้4ไว้
ตัว4ไว้
1 2 3 4 and 5 6 7 8
น้องมุกพออย่างนี้มันไม่ชัดอะลูก
เอาชัดๆ
ลองดูเพื่อนฝั่งนี้นะนี่อ่ะมาตัวจี๊ดนะ3อ่ะ
ขึ้นละ
อ่ะ4คนนี้นะ5
5 6
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
มาเร็ว5พร้อมกันมุกสู้ๆมุกหนูอย่างนี้เลย1 4หนูแบบ5 6 7 8ของหนูไปเลย มา
น้ำสู้ๆมุกสู้ๆเร็ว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 
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ดีขึ้นพร้อมกับเพลงลองกับเพลง มันจะเข้าเร็วมากนะ เดี๋ยวดูจังหวะนะคะ มา
ใช่
เดี๋ยวฟังจังหวะนะ
เดิน
1 2 3 4 5 6 7 8โอเคมันจะเป็นไม่เร็วไม่เร็ว
กว่าที่พี่เตยนับ
ไอ้ที่นับเร็วๆ5 6 7 8มันคือร้องว่า hot like me ตา อีกรอบแล้วเดี๋ยวต่อ
อีกทีนึงนะคะกับเพลงนะแล้วต่อนะ เต็มตัว
เต็มตัวหน้ากระดานนะหน้ากระดาน2 3 4 5 6 7 8
มัวแต่คุยอะสิ ฟังฟังฟังอีกทีหนึ่งครูออย ขอเพลงอีกครั้งค่ะ
5 6 2
3 4
5 6 7 8
โอ้ ต้องตั้งใจฟังมากพอ
ได้ไหม ตั้งใจฟัง
It's the only way to be ตึ๊ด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 
5 6 7 8
มันยังไม่จบร้องคำสุดท้ายเลย
มา
It's the only way to be
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค
โอ้ยอย่าไปหมอหนูด้วยมา
ต่อนะ
อ่ะฮะต่อนะคะ
พอมาเสร็จ
ต่อลูกต่อต่อต่ออุ้ยอุ้ยผู้ชายเสร็จแล้วเหรอไม่ไม่
พอ ฮอตอะไร เฮ้ยยัง
แล้วยัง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 
ฮอตอะไรมีตาแล้วเดินขาขวาก่อน
ปะ แต่ว่าจริงๆแล้ว
เป็นท่าอะไรก็ได้
เป็น free pose ก็คือพอ 8แล้วบางคนก็อาจจะเป็นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรมีตา แล้วก็เดินสวยๆขึ้นมา
8 เดินขึ้นหน้าไป
3 9 1 2 3 ระวัง 4
1 2 3แล้วพลิกที่ 4แขนขวาจับไหล่เพื่อนไหล่ซ้ายเพื่อนลูก
ไหล่เพื่อน ต้องไม่ไปไกลเพื่อนหนูต้องถอยมา
ไหล่ซ้ายนะคะ ไหล่ซ้ายลูกใกล้ๆกันนิดนึงก็คือเมื่อกี้ตอน pose หนูห่างกันได้แขนนี้จับไหล่นี้ใช่
โอเค
ตอนที่หนู pose อยู่ห่างกันได้แต่พอนี้บีบเข้ามาแต่บีบหา
เดินขึ้นมา
center นะหมายความว่าจักจั่นกับหมวยลี่เป็นหลักนะ อ่ะฮะ
1 2 3 4
นี่นะคะ 4นะลูกมือจับแถวแถว
Don't show me your money
สะโพกไว้อย่างนี้นะคะ
Don't show me your girlfriend was
โร
roll รอบเดียวเลยเอามือจับข้างหน้าขาไว้
ใหญ่
roll
เหมือนกันใช่ค่ะ
ไปข้างหน้า
ซ้าย ด้านข้างค่ะซ้ายข้างแล้วไปข้างหลัง ซ้ายข้างแล้วไปข้างหลัง
roll like me ตา
แล้วก็ตี
ตีก้นตัวเอง
ตีก้นหนึ่งครั้ง
ตาเหมือนแบบตา ตาอ่ะเข้ามา
ไป
เดิน roll like me ตา
ปึ๊บ
ตอนเปลี่ยน pattern ไม่ตอนเปลี่ยน pattern เราขยายขึ้น ขึ้น ใช่เป็นอันนี้ครับเป็นอันนี้ก่อน แล้วก็ตอนช่วงที่หลังจากทำอันนี้เสร็จแล้วปึ้งปึ้ง แล้วค่อยเดินเปลี่ยน pattern ครับเปลี่ยนเดินครับเดินเดิน
เดินครับเดินมี character เดินไปนั่นแหละ
เดิน ตอนเดินครับไม่อย่างนี้ครับ ตอนเดินโปรยเสน่ห์ครับช่วงยุค 90 เวลาเปลี่ยนเสน่ห์ของเขาคืออะไรครับ นั่นคือเสน่ห์อาจจะเป็นความ แต่ว่ามันคือเสน่ห์ในช่วงยุคนั้นขอทำอะไรที่ดู แบบนั้นโอเคนะครับให้ดูให้เขาเห็นแล้วแบบ ถ้าทำแล้วไม่มีเสียงพวกนี้ถือว่าตก
โอ้โห
อย่าลืมนะครับว่า คะแนนโหวตตอนนี้ที่ทางบ้านโหวตส่วนหนึ่งมาจากโชว์บนเวทีและส่วนหนึ่งมาจากการที่เราซ้อมเต้นนี่แหละ เขาดูเราอยู่ครับทุกคนดูเราอยู่
ก็จะไม่โหวตตรงผม
พร้อมนะครับมาครับ อีกทีครับอีกทีครับไล่มาร์คมาแค่นี้ครับจาก4คนขึ้นมาทำที่นี่ก่อนเร็ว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 
ตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่แรก
เร็วครับจะหมดเวลาแล้ว
4 คนขึ้นมาครับเร็วครับเร็วเร็วตั้งแต่แรกเลย
4 คนขึ้นมาครับ อันแรกครับเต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  ดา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  bye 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 ดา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 ตึงตึงดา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 ปึ้งปึ้งเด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  bye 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 ตึงตึงเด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 
เปลี่ยน pattern ครับเปลี่ยน pattern
เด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 สูงต่ำก่อนสูงต่ำ แค่ขยับเราแค่ขยับขึ้นขยับขึ้นคู่หลังอยู่กับที่ทำ5 ครั้งครับ1 2 3ตึงเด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  ตึงตึงเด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 
โอเค
จบแล้วครับสำหรับเพลงนี้มีแค่